สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับวิจารณ์แหลกครับนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล่าเรื่องนะครับหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร เริ่มเรื่องมาเนี่ยก็จะกล่าวว่าตอนนี้ตัวฟ่านเสียมีการปีนหน้าผาขึ้นมานะครับ ถึงตัวยอดหน้าผาแล้วล่ะ แต่ก็แน่นอนเขาไม่พบกับท่านอาอู่จูนั่นแหละ แต่ก็มีการคิดนึกย้อนกลับไปนะครับในสมัยอดีตที่ตัวฟ่านเสียนเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่มีการเรียกว่ากำหนดเป้าหมายของตัวเองเนี่ยต่อหน้าท่านอาไว้3ประการ ประการแรกก็คือเขาเนี่ยต้องการจะกำเนิด บุตรชายและก็บุตรหญิงเนี่ยมากมาย ประการที่2นะก็คือเขาต้องการที่จะเขียนหนังสือมากมาย แล้วก็ประการสุดท้ายประการที่3มีการบอกว่าเขาเนี่ยต้องการจะมีชีวิต ที่ดี ซึ่งหลังจากที่พูดไปเนี่ยเขาก็นึกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เคยผ่านมาเนี่ยแหละ แน่นอนครับท่านอาก็มีการสรุป คำพูดทั้ง3ประการตัวฟ่านเสียนว่าฟ่านเสียนเนี่ยต้องการตกแต่งภรรยามากมาย หามือปืนรับจ้างมากมาย แล้วก็จ้างบ่าวไพ่มากมาย ดังนั้นเนี่ยเขาต้องหาเงินทองจำนวนมาก รวมถึงแสวงหาอำนาจ อย่างมากมาย ตอนนี้ดังกล่าวตัวฟ่านเสียนเนี่ยแน่นอนครับประการแรกมีการกำเนิดบุตรีแล้วก็บุตรหญิงเนี่ยเขาเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะแน่นอนเขายังไม่มีลูก ประการที่2เนี่ยเขาต้องการเขียนหนังสือมากมาย แน่นอนครับเขาเป็นเซียนกวี แห่งแคว้นชิงเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่รวมถึงเขาสามารถแต่ง ตัวของนิยายหอแดงเนี่ย อาจจะไม่ใช่ตัวเขาแต่งเนี่ยเขาเป็นการหยิบยืมความทรงจำจากสมัยอดีตชาติเนี่ยมาช่วยตรงนี้เขาเรียกว่าก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง ส่วนเรื่องของมีชีวิตที่ดีเนี่ยตัวฟ่านเสียนก็คิดว่าตัวเขาเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีชีวิตที่ดีพอ อาจจะกล่าวว่าแน่นอนทุกคนเนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องมีความที่เรียกว่าไม่รู้จักพอ สิ่งนี้ก็ไม่แม้แต่ตัวฟ่านเสียนเองก็แน่นอนว่าฟ่านเสียนเป็นมนุษย์คนหนึ่งก็ต้องมีความ ไม่รู้จักพอก็คิดว่าตอนนี้ชีวิตเขาเนี่ยยังไม่ได้เป็น มีชีวิตที่มีความสุขสักเท่าไหร่
ก็ต้องกล่าวครับว่าชีวิตเขาเนี่ยยังไม่สมบูรณ์แบบแล้วก็มีการคิดถึงท่านอาครับว่า ปีนขึ้นมาแล้วเนี่ยอยากจะเจอกับอาเขาหน่อยว่าอยู่ข้างบนหรือเปล่าแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่เจอเขาก็มีการคิดระลึกว่า ตัวของอาเขาเนี่ย เขาไม่ได้เจอมาแล้วประมาณสักครึ่งปีได้ และข่าวสุดท้ายที่ได้รับจากเฉินผิงผิงเนี่ยก็คือได้รู้ว่าตัวของอาเขาเนี่ยบาดเจ็บต้องกล่าวครับว่าฟ่านเสียนเนี่ย ก็เป็นห่วงอาเขาแหละว่าไม่เจอครึ่งปีแล้วไม่รู้เนี่ย จะเป็นอยู่ยังไงบ้างก็คือได้รับข่าวสุดท้ายว่าบาดเจ็บพูดง่ายๆคือเป็นห่วงและอยากพบเจอนั่นแหละสุดท้ายเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้พบกับอาเขานั่นเองก็รู้สึกว่าผิดหวังมาอย่างมากจากนั้นครับฟ่านเสียนเนี่ย ก็เรียกว่าได้ล่อนลงมาจากหน้าผานั่นเองนะฟังไม่ผิดนะเขาล่อนลงมาเหมือนที่อาเขาล่อนในซีรีส์นั่นแหละ ล่อนลงมาข้างล่างจากนั้นเนี่ยฟ่านเสียนก็เดินเข้าเมืองไปโดยปราศจากรองเท้านั่นเองครับก็คือพูดง่ายๆคือก็ปีนเขาเนี่ย ในนิยายก็บรรยายไว้ว่าตัวฟ่านเสียนเนี่ย ถอดรองเท้าแล้วปีนเขาด้วยเท้าเปล่านั่นเองนะครับขึ้นไปบนเขาแล้วก็ล่อนลงมา หลังจากนั้นเนี่ยก็เดินเข้าเมืองไปนะครับจน เขาเดินไปเนี่ยไปถึงที่ ร้านขายของชำนะของอาเขานั่นเองนะแต่ร้านเนี่ยก็ไม่มีของอะไรเหลือแล้วแหละเพราะว่า พวกขโมยหรือว่า โจรต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าขโมยของไปหมดแล้วแหละ เหลือไว้แค่เขียงอันนึงที่ว่าตัวอาเขาเนี่ยไว้ฝาน ผักกาดบางๆในซีรีส์เนี่ยถึงหัวไชเท้าเนี่ย ฝานไว้ให้ฟ่านเสียนกินแก้มเหล้านั่นเองอันนี้ต้องกล่าวครับว่าฟ่านเสียนเนี่ย ฝึกกินเหล้าเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยทีเดียวนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยฟ่านเสียนก็เรียกว่าเดินทางมายังคฤหาสน์ที่ตัวของท่านย่าเขาอยู่ หลังจากที่เดินมาถึงก็ปรากฏบรรดาบ่าวไพร่ต่างๆเนี่ย ดูค่อนข้างจะวุ่นวายเพราะวันนี้น่าเป็นวันที่ไว้ต้อนรับตัวฟ่านเสียนที่จะกลับเข้ามาในคฤหาสน์แห่งนี้ แต่ก็ได้ปรากฏบรรดาพ่อบ้านแล้วก็บรรดาสาวใช้ที่เรียกว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่ามีการเรียกว่ารับบ่าวไพร่หน้าใหม่เข้ามาภายในคฤหาสน์แห่งนี้ แล้วก็ปรากฏมี หญิงสาวใช้คนหนึ่งนะครับเดินสวนกับฟ่านเสียนเข้ามามีการสะดุดตัวของธรณีประตูเกือบที่จะล้มแล้วแหละตัวฟ่านเสียนมีการรับเอาไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นสาวใช้ก็มองเห็นหน้าตาตัวฟ่านเสียนก็นึกขึ้นได้ว่าคนนี้ก็คือนายน้อยของเขานั่นเองก็มีการสะดุ้งขึ้นมาแล้วก็มีการเรียกบรรดาพ่อบ้านบรรดาสาวใช้ต่างๆเนี่ยมาต้อนรับตัวฟ่านเสียน แล้วก็แน่นอนครับหลังจากที่เข้ามาเนี่ยก็ปรากฏพ่อบ้านคนหนึ่งเนี่ยพยายามจะนำทางฟ่านเสียนเนี่ยไปหาท่านย่าเขาฟ่านเสียนก็มีการแซวกับว่าข้าพเจ้าเนี่ยไม่ทราบว่าเดินทางอย่างไรหรือพวกท่านกลับไปซะก็เป็นความหมายประมาณให้ตัวพ่อบ้านเนี่ย เดินทางกลับไปซะเขารู้ถึงเส้นทางต่างๆในคฤหาสน์เป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ต้องเล่าครับก่อนหน้านั้นเนี่ย ตัวฟ่านเสียนได้เจอหญิงรับใช้เขาก็ทักนะว่าใช่เสี่ยวชิงกับเสี่ยวหยาหรือเปล่า ก็หญิงรับใช้ก็ตอบโต้ไปว่าเสี่ยวชิงเนี่ยได้แต่งงานออกไปแล้วนะครับเหลือแต่ ตัวหญิงที่ตอบกลับไปเนี่ยก็คือตัวของเสี่ยวหงนั่นเองนะครับเสี่ยวหงคือเด็กเนี่ย ที่อยู่เรียกว่าในจวนของฟ่านเสียนหรือว่าบ้านของย่าฟ่านเสียนเนี่ยอยู่มาเป็นเวลานานแล้วตั้งแต่เป็นเด็กแล้วคือฟ่านเสียนได้จากไปประมาณ2ปีตัวเขาก็สงสัยนะว่าตัวของ เสี่ยวหงเนี่ยทำไมถึงโตเป็นสาวแล้วเพราะว่าเขาใช้เวลาไม่นานเองเนี่ยในการไปเนี่ยแต่ว่าเสี่ยวหงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโตแล้วนะครับบรรดาบ่าวไพร่เนี่ยก็เรียกว่ามีการโค้งคำนับฟ่านเสียนนั่นแหละว่านายน้อยกลับมาแต่ฟ่านเสียนก็บอกว่าลืมกฎแล้วเหรอตัวเขาเองเนี่ยไม่ต้องการให้ใครเนี่ยโค้งคำนับใดๆทั้งสิ้นพูดง่ายๆคือฟ่านเสียนเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเขาเองเนี่ยถือในกฎของเขาเรียกว่าความเสมอภาคเนี่ยเป็นหลักนะครับ
จะสังเกตได้ในตัวซีรีส์นะว่าตัวฟ่านเสียนเนี่ยหลังจากที่ว่า มีการเข้าไปในเมืองเนี่ยมีการเหมือนกับตั้งกฎเกณฑ์ต่างๆให้บรรดาสาวใช้ของตัวของฟ่านเจี้ยนเนี่ยแหละที่มีการส่งมาดูแลฟ่านเสียนในซีรีส์นะครับไม่จำเป็นที่ต้องเคารพนบนอบเขาสักเท่าไหร่อยากทำอะไรก็ทำนะครับไม่ต้องมารอคำสั่งตัวเขา เรียกได้ว่าตอนนี้บรรดาบ่าวไพร่ในจวนของฟ่านเสียนนะครับในคฤหาสน์ของ ตัวย่าเขาเนี่ยมีการเรียกว่าสั่งสอนมาจากตัวของฟ่านเสียนนั่นแหละว่าให้ทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเคารพ ตัวเขาสักเท่าไหร่เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิเสรีของตัวเองนะครับมีสิทธิในการจะแสดงความเห็นต่างๆก็คือไม่จำเป็นต้องมารอรับตัวฟ่านเสียนคนเดียว
ก็จะเห็นได้จากตัวของ ฟ่านเสียนเนี่ยที่เรียกว่าดูแลแม่นางเหลียงกับแม่นางซออย่างดีนั่นแหละครับตัวเขาเองก็บอกว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์นะที่จะทำอะไรก็ได้แล้วตัวฟ่านเสียนเองเนี่ยก่อนจะเข้าไปเนี่ยก็เรียกว่าได้เล่นกับพวกบรรดาสาวใช้นั่นแหละ ชีวิตดูมีความเฮฮาสนุกสนานโอบกอดเล่นไล่จับไปเนี่ยปกติแล้ว พยัคฆ์พิทักษ์เนี่ยพวกเกาตาหรือว่าตัวหงฉางชิ่งเนี่ยก็ได้มาเห็นฟ่านเสียนเล่นเนี่ยตัวเขาก็เลยมีความคิดว่า เหล่าบรรดาลูกน้องเนี่ยก็มีความคิดว่าตัวฟ่านเสียนเนี่ย เติบโตมากับบรรดาสาวใช้ชีวิตเนี่ยน่าจะมีความสุขเป็นอย่างดีเพราะว่า ได้อยู่กับสาวใช้สวยๆหลายคนก็มีความสุขได้โอบกอดได้เล่นกับสาวใช้พวกนี้ลูกน้องเขาแอบคิดแหละว่า ฟ่านเสียนเนี่ยชีวิตเนี่ยมีความสุขอย่างมาก
แล้วก็ปรากฏเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งครับกล่าวว่า ทำตัวอย่างนี้ได้ยังไงเสียงคนนี้ก็คือตัวของท่านย่าเขาเนี่ยแหละ นะครับท่านย่าเนี่ยเดินเข้ามาพร้อมกับตัวของหลินมันเอ๋อเนี่ยมีการประคองท่านย่ามาแล้วก็ตัวท่านย่าเนี่ยก็มีการจับมือของตัวชายสามเดินเข้ามาด้วย หลังจากเข้ามาถึงแน่นอนครับตัวของท่านย่าก็มีการ ตวาดด่าตัวของฟ่านเสียนแล้วว่าทำตัวอย่างนี้มันไม่เหมาะสม แล้วหลังจากนั้นตัวฟ่านเสียนก็มีการเรียกว่าจะเข้ามากอดตัวท่านย่าเนี่ยแต่ท่านย่าก็มีการห้ามเอาไว้นะว่ายังไม่ต้องเข้ามาแล้วมีการบอกว่าให้ตัวฟ่านเสียนเนี่ยไปล้างเท้าซะก่อนตอนนี้เท้าสกปรกแล้วไม่มีมารยาท ควรจะไปล้างเท้าให้เรียบร้อยก่อนนะฟ่านเสียนก็มีการก้มมองที่ตัวเท้าเองเนี่ยก็แน่นอนครับตัวฟ่านเสียนเนี่ยได้ทิ้งรองเท้าไปแล้วแล้วก็มีการใช้เท้าเปล่าเดินปีนป่าย ตัวภูเขาขึ้นมาเนี่ยทำให้ตอนนี้เท้าเขาเนี่ยมีความสกปรกเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเนี่ยฉากก็ตัดที่ตัวบรรดาหญิงรับใช้นะครับยกน้ำร้อนมาล้างเท้าฟ่านเสียนบ้างบางคนก็หยิบตัวรองเท้าให้ฟ่านเสียนใส่นะครับ เป็นภาพที่เรียกว่าหลายคนที่มองเห็นก็ตลกเหมือนกันนะตัวฟ่านเสียนที่เป็นคนที่ดูจิตใจอำมหิตโหดเหี้ยมเนี่ยพอมันถึงฉากนี้เนี่ยเรียกว่าเหมือนเด็กคนหนึ่งนะครับตัวยากเขาพูดอะไรฟ่านเสียนก็ต้องทำตามทุกๆอย่าง
ก็บรรดาลูกน้องของเขาแล้วก็ตัวเมียของเขาเนี่ยก็แอบหัวเราะฟ่านเสียนนะว่าฟ่านเสียนเนี่ยปกติเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เรียกว่ามีบุคลิกแบบนี้แต่ว่า ตัวฟ่านเสียนเองเนี่ยก็เรียกว่ากลับทำตัวเป็นเด็กเนี่ยให้ย่าเขาสั่งสอนอยู่นั่นเองนะครับฟ่านเสียนเนี่ยเมื่อได้เห็นหน้าย่าเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าย่าเขาเนี่ยรูปร่างหน้าตาเนี่ยซูบผอมไปจากเดิมเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วที่ฟ่านเสียนออกจากบ้านไปนั่นเองนะครับ
หลังที่ฟ่านเสียนนะครับล้างเท้าเรียบร้อยเนี่ยสวมรองเท้าก็ พยายามย่องเข้าไปหาท่านย่าเขานะครับแต่ว่าท่านย่าเขาก็รู้แล้วว่าฟ่านเสียนกำลังย่องเข้ามาก็มีการกล่าวให้ฟ่านเสียนเนี่ยอย่าเข้ามาแต่แน่นอนครับฟ่านเสียนก็ไม่สนใจท่านย่าก็ค่อยย่องเข้ามาแล้วท้ายก็เข้ามากอดตัวท่านย่าหลังจากกอดเสร็จแล้วเนี่ยตัวฟ่านเสียนก็มีการหอมท่านย่าไปแล้วก็คิดว่าใบหน้าท่านย่าตอนนี้รู้สึกซูบผอมกว่าแต่ก่อนไปมากผ่านไปแค่2 ปีตอนนี้ ทำไมท่านย่าถึงดูซูบผอมขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะว่าตัวท่านย่ามีความเศร้าหดหู่เกิดขึ้นในจิตใจแหละอาจจะเป็นเพราะความคิดถึงตัวฟ่านเสียนก็เป็นได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านย่าก็มีถามตัวฟ่านเสียนว่า เขาเนี่ยรู้ว่าฟ่านเสียนมีหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ที่เมืองซูโจวคนนั้นเนี่ยเป็นไงบ้าง ตัวฟ่านเสียนก็เรียกว่าช็อกไปเลยนะครับว่าท่านย่าเนี่ยรู้เหตุรู้เรื่องราวอย่างนี้ได้ไงมีการมองไปหาตัวของแม่นางน้องไก่เนี่ยว่า มีการบอกท่านย่าด้วยว่าแม่นางน้องไก่ก็ สายตาก็ดูงุนงงนะไม่ได้เป็นคนที่บอกเรื่องนี้กับท่านย่าแล้วก็ตัวฟ่านเสียนมีการมองไปหาตัวของซือซือก็แสดงท่าทีว่าตัวเขาเนี่ยไม่ ได้บอกตัวท่านย่านะครับแล้วเรื่องราวนี้ก็จบไปอันนี้ต้องบอกเป็น จบเล่มแรกของภาค2นะครับของนิยายหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร
ครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เนี่ย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับแล้วเรามี Facebook Fanpage วิจารณ์แหลกแล้วเนี่ยอย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งคือช่องเล่าหนังแหลกครับอย่าลืมไปกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ